เพื่อนคนอื่น โอเคทุกคนเราจะเริ่มพูดจากอะไรดี อย่างแรกก็คือหนู หนึ่งนะ หนูขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่โหวตเพลง Rumor ให้ได้อันดับที่1นะคะ ก็เป็นกี่โทเค็น 30,000 กว่าโทเค็นหนูจำไม่ได้ไปเพราะเดี๋ยวพูดแล้วผิดแต่ว่าจำได้ว่า 30,000 กว่าโทเค็นคือ เยอะ มากแบบ เยอะมากๆขอบคุณทุกคนนะคะที่ อยากจะสนับสนุนความฝันของหนูนะคะแล้วก็ ขอบคุณ ทุกคนที่ให้โอกาสหนูนะคะ หนูก็พูดไปหมดแล้วแหละทุกคนบนเวทีอ่ะก็ตามนั้นเลยหนูก็ดีใจมากที่วันนี้มันเป็นเรื่องจริงแล้วอ่ะคือแบบ อันนี้คือในไลฟ์ใช่ไหมแล้วก็จะเป็นกันเองก็คือแบบ ทุกคนรู้ป่ะว่าตอนเพลงออกแรกๆอ่ะหนูยังอยู่หออยู่เลยเว้ยแล้วตอนนั้นคือแบบหนูชอบ AKB มากแบบ AKB คือแบบชอบมากเพราะตอนนั้นปิดเทอมแล้วว่างก็เลยชอบ AKB อะไรอย่างงี้แล้วแบบหนูก็ดู Rumor ใน YouTube ตอนนั้นช่วงโควิดใช่ป่ะหนูก็ดูแล้วแบบว่าก็ดูแบบดูทุกวันดูเรื่อยๆดูจนพี่เจ้าเขยมาถามว่าแบบว่าเนี่ยไอโมเน่ดูอันนี้อีกแหละ <laughs> เพราะว่าหนูดูทุกวันจริงๆแบบดูตลอดเลยอะแล้วทีเนี้ย แบบว่าตอนที่กลับบ้านมาใช่ไหมหนูก็แบบมีอยู่ช่วงนึงที่หนูแบบเปิดเพลง Rumor แล้วก็แบบเต้นตามบ่อยมากแบบตั้งแต่ก่อนซื้อโคแจมทุกคนแบบมันนานมากแล้วตั้งแต่ช่วงเพลงออกอะแล้วแบบ หนูก็แบบหนูจำได้ว่าหนูคิดกับตัวเองในหัวจริงๆอะว่าแบบ โหถ้าวันหนึ่งแบบได้เต้นเพลงนี้นะเอ้ยแล้วถ้าแบบวันหนึ่งเราได้เป็น center ล่ะแต่หนูอะก็มีอีกความคิดหนึ่งตีเข้ามาว่าแบบเออแต่คงไม่ได้หรอกเพราะว่าแบบ center มันก็ไม่ใช่แค่แบบแค่ว่าความสามารถมันก็ต้องมีเรื่องความนิยม ยอดเยี่ยมอย่างอื่นด้วยบุคลิกอย่างงู้นอย่างนี้หนูก็อย่างนี้หนูก็เลิกคิดหนูก็ไม่ได้อะไรหนูคิดอย่างนี้จริงๆแบบโหทุกคนอยากให้ทุกคนแบบมาอ่านใจหนูหนูอยากให้แบบเป็นซีนในหนังอะคือแบบหนูคิดแบบนั้นจริงๆแล้วก็แบบเออช่างมันเถอะแล้วก็เต้นของเราเล่นๆต่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ แล้ววันหนึ่งหนูก็แบบได้มาคือแบบ เข้าใจป้ามันสุดยอดมากแบบ <gasps> มันสุดยอดมากจริงๆอะเพราะหนูเคยคิดแบบนี้จริงๆก็แบบก็คงไม่หรอกเพราะว่า แบบ หนูไม่มีทางได้เป็นอะแบบ โอ้ยขอบคุณที่ส่งกิฟต์ให้กันนะคะเยอะมากอะ ขอบคุณนะคะแล้วก็ขอบคุณดอกไม้จากทุกคนด้วยนี่อันนี้หนูดึงออกมาอันนึง สีนี้ถูกต้องมากทุกคนหนูชอบสีน้ำเงินมากขอบคุณทุกคนนะคะ อ่ะให้แคปให้แคปหนึ่งสองสาม ให้ นั่นแหละทุกคนคือหนูพูดไปหมดแล้วบนเวทีคือความจริงอะเมื่อวานตอนรันทูใช่ป่ะหนูถามพี่เชลว่าแบบพี่แบบพูดขอบคุณได้ประมาณกี่นาทีพี่เชลบอกไม่เกิน1นาทีแล้วหนูแบบ คือทุกคนรู้ไหมว่าความจริง มันยาวกว่านั้นอีกอะที่หนูแต่แบบว่าคิดไว้ตอนแรกแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ตามที่คิดขนาดนั้นสุดท้ายก็ตาม feel ความรู้สึกตอนนั้นที่เรารู้สึก เลย ก็ นั่นแหละค่ะทุกคนหนูตอนนี้หนูรู้สึก หนูรู้สึก อันนี้คือกำลังจะมา เขาเรียกว่าอะไร พูดให้ทุกคนฟังวันนี้รู้สึกไงบ้าง แบบที่ยังไม่ได้คิดอะไรกับตัวเอง กลับมาก็พูดให้ทุกคนฟังก่อน ก็คือ หนูรู้สึกว่าหนูว่าดีใจมากก็มีความสุขมากแบบ เวลาเต้นเพลง Rumor ใช่ป่ะ หนูรู้สึกว่าแบบมันไม่เหมือนเพลงอื่น เพราะว่าสำหรับนะ เพราะว่าแบบเพลงอื่นใช่ป่ะ เวลาเต้นอ่ะ หนูก็จะแบบเป็น feel แบบ เออเพลงนี้ inner แบบนี้นะ เพลงนี้เราจะทำอันนี้ตรงนี้เราจะแบบ เราจะนี่ท่อนนี้เราจะแบบ ทำอะไรท่อนไหนอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะแบบมีไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเพลงอื่นอะที่แบบเต้นแต่ว่า Rumor มันเพลงที่แบบ คือหนูไม่รู้มันดีหรือไม่ดีนะ แต่ว่าหนูรู้สึกว่าทุกครั้งที่หนูเต้นคือแบบ inner อะไรอย่างเงี้ยแบบมันไม่ได้แบบ มันเป็นเพลงเดียวที่แบบหนูไม่ได้เตรียมไม่ได้ซ้อม inner อะไรเลยเพราะปกติหนูจะแบบแบบวันข้างนี้ทำอย่างนี้อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่แบบ Rumor เป็นเพลงที่หนูแบบปล่อยแบบตาม feel เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะหนูกลั้นยิ้มไม่อยู่อะทุกคนแบบหนูมีความสุขมากจริง ๆ แบบเวลาเต้น Rumor คือหนูแล้วมีคนดูเยอะๆอะหนูแบบหนูกลั้นยิ้มไม่ไหวอะแบบว่าแบบคือความจริงแบบ มันก็อยากจะดึงเข้มอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแบบ อะไรอย่างเงี้ยใช่แต่แบบมันกั้นไม่อยู่มันมีความสุขมากแบบหนูมีความสุขมากจริงๆหนูก็เลยแบบยิ้มทั้งเพลงเลยแบบ คือมันออกมาจากข้างในจริงๆทุกคนแบบ <gasps> หนูมีความสุขอะหนูมีความสุขมากแบบหนูไม่รู้ว่ามันจะ express มันออกมายังไงแต่แบบหนูมีความสุขมากทุกคนน่าจะเห็นแหละใน